สวัสดีครับณโรงเรียนเบกะ โอ้ย แต่มาปวดท้องอะไรตอนนี้เนี่ยนะ เฮ้ยคนจะรีบกลับบ้านสักหน่อยเฮ้ยกว่าจะเคลียร์งานเสร็จก็ดึกเลย แล้วนี่ก็สี่ทุ่มแล้วด้วยสิ คงต้องโอ้ยเข้าห้องน้ำที่นี่ก่อนแล้วกันนะ ถึงแล้วถึงแล้วอุ้ย จะลาแล้วเนี่ยเฮ้ย สบายสักที ทีนี้ก็รีบกลับดีกว่าหันไปมองกระดาษชำระ เอา กระดาษหมดแล้วเนี่ย ทำไงดีล่ะเนี่ยทีนี้แย่ๆแน่ๆเลย เอ๊ะ มีคน เดินมาทางนี้ ให้เขาช่วยดีกว่า ขอโทษนะครับ พอดีกระดาษทิชชู่ในห้องนี้หมดฮะคุณช่วยไปหา มาให้หน่อยได้ไหมครับ
ได้สิคะ
รอแล้วเรา
ขอโทษนะคะ พอดีว่ากระดาษสีขาวหมดนะคะ เอาเป็นสีอื่นได้ไหมอ่ะ
เออ เฮ้ยหมดวะเออ งั้นเอาสีอะไรก็ได้จ้า
คือว่ามีสีแดงกับสีเขียวอะค่ะ
เออ
ไม่ทราบว่าชอบสีไหนหรอคะ
โถ่ไว้สีอะไรก็ได้นะ เอองั้นเอาสีแดงก็ได้จ้าเออเออช่วยโยนเข้ามาให้ทีนะ
ได้ค่ะ
มีกระดาษทิชชู่ ถูกโยนเข้ามา
พิว
เออ เออ นี่ก็กระดาษสีขาวนี่นะเอ๊ะทำไมเมื่อกี้เขาถึงบอกว่าหมดล่ะ แต่ก็ช่างมันเถอะรีบๆดีกว่าเออ
พี่คะ
เออ เออ เอ๊ะ ยังไม่ไปอีกเหรอ เออมีอะไรเหรอจ๊ะ
เออพี่คะ กระดาษมันยังใช้ไม่ได้อะค่ะ
อืม เอ๊ะ ทำไมล่ะจ๊ะ
เออก็เพราะว่า มันยังไม่เป็นสีแดงเลยนะสิ
ฮะ เฮ้ย เออ เออ เฮ้ย น้ำอะไรหยดลงมาเนี่ยเออ เงยหน้าขึ้นมองเพดาน และเขา ก็พบกับใบหน้าของเด็กสาว ที่ ที่กำลังแสยะยิ้มให้อย่างน่าสยดสยอง หลังจากนั้น เช้าวันรุ่งขึ้น ก็พบกับศพ ศพหนึ่งที่นอนตายจมกองเลือด และทำให้กระดาษทิชชู่สีขาวนั้นเปลี่ยนเป็นสีแดง ที่ย้อมด้วยเลือดของศพ นั่นเอง
น่าเจือน่าเจือ <laughs>